คณะศิลปศาสตร์ประยุกต์ของเราก็มีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมากนะครับพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษานะครับ สาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเนี่ยก็มีผลงานมากมายนะครับทั้งโดยเฉพาะยิ่งงานวิจัยนะครับ ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักวิจัยหรือนักปฏิบัติงานเกี่ยวกับมนุษย์ในองค์การต่างๆเนี่ยสาขาเนี้ยเหมาะกับท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนี้คณะศิลปศาสตร์ประยุกต์มีการจัดการเรียนการสอนในสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงธุรกิจและอุตสาหกรรมนะครับนักศึกษาที่มาศึกษาหาความรู้ในสาขานี้ก็จะสามารถที่จะฟังอ่านพูดเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมที่จะไปทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษในองค์การต่างๆต่อไป คณะศิลปศาสตร์ประยุกต์ก็ยังมีหลักสูตรระดับปริญญาโทอีกสาขาหนึ่งนะครับก็คือสาขาการแปลเพื่อการศึกษาและธุรกิจนะครับที่มีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถเช่นกันนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับท่าน เมื่อท่านจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นนักแปลอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับคณะเราก็พร้อมที่จะให้บริการ เกี่ยวกับการเรียนการสอนในสาขาเหล่านี้